สวัสดีครับน้านาย family ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวน้านายจะพาไปชม บรรยากาศในช่วงค่ำคืนโครงการ Elephant World นะครับโลกของช้างนะครับ วันนี้ไปตรวจเวรครับผมไป เจอ วันนี้เข้าเวรครับผม เข้าเวรต้องไปตรวจ ตอนกลางคืนตอนเย็นต้องไปตรวจเวรนะครับผม วันอาทิตย์เป็นเวรของน้านายนะครับ วันอาทิตย์ ต้องไปถ่ายรูปส่ง ส่งเวรฮะ ส่งทุกวันนะครับ เปลี่ยน ก็สลับกันเวรนะครับ แต่ละวันก็ ไม่เหมือนกันนะครับ
ลูกชายนั่งทำอะไร
น้านายก็จะเวรวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะครับจะเป็น เวรของน้านายนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศช่วงตอนกลางคืนครับว่าเป็นยังไงเนาะ ตรวจเวรต้องถ่ายรูปส่งเวรนะครับถ่ายรูปแต่ละจุดนะครับ เห็นว่าต้องเน้นที่ ในอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็ด้านหน้าสำนักงานนะครับ คืนบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละ ควานช้างก็ไลฟ์สดกันไปไลฟ์สด กัน ทั้งวันเลย ทางเข้าเดี๋ยวอีกสักครู่ก็ลุงยามก็จะเดินมาทักทายเราก่อนนะรถมอเตอร์ไซค์เข้าออก ลุงยามก็ต้อง
ออกได้นะ
ต้องมา มาดูก่อน
ไหนอยู่ไหน
วันนี้อยู่ไหนเนาะวันนี้ วันนี้ลุงยามอยู่ไหนวันนี้
หา
ออก
หา
ออกที่ไหนหรือเปล่าวันนี้มี วันนี้น่าจะไม่มีใครทำโอวันนี้ช่างน่าจะไม่มีทำโอ
วันนี้
ไม่มีโอนะวันนี้โอโน
วันนี้มีโอไหมวันนี้มันน่าน่าจะไม่มีใช่ไหม
ลุงยามอยู่นู่น
น่าจะสำรวจอ่าลุงยามอยู่ฝั่งนู้นนู่นเห็นเห็นไฟฉายปุ๊บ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 นะ
ลุงยามอยู่นะ ครับ แล้วก็เปิดไฟฉายปัง
เราก็เปิดไฟฉาย
เออเยอะแยะแทโมเองฮะ
ส่งสัญญาณ
มีอะไรทำบ่เนี่ย เฮาห้องห้องห้างห้างอยู่ ไปเราก็
ป่ะ
เข้าไปถ่ายรูปส่งเวียนนะ
โอเค
สอดส่องด้วยกัน ต้องถ่ายแล้วก็ส่งให้เขารู้นะฮะ ว่า เรามาตรวจเวรแล้วจริงๆ อย่าไปนู่น โทรศัพท์ดันมา ถ่ายอีก เนาะ ขับช้าไปหน่อยโอเคมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
ลองส่องดู
มา
ปกติก็มียามอยู่แล้วครับผมมีรปภอยู่สองท่านนะครับ มีรปภอยู่ลุงรปภ อ่าเราก็ ถ่ายก่อนเลย โอเคเดี๋ยวไปถ่ายที่ลานแสดงไปปะ เข้าไปที่ ในอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่คืออาคารพิพิธภัณฑ์ อะไรไม่ใช่อะไร
อ่า เอา อะไร เอ้า ไม่มองไม่เห็น
เรือนแสง อาคารพิพิธภัณฑ์
เพิ่มเสร็จแล้ว
เพิ่มแสงก่อน ตรงตรงไหน
อืม อ่ะอันนี้ห้ามห้าม ห้ามนะ วันนี้ไม่มีโอใช่ไหมวันนี้เขาเอาออกหมดแล้วบอก
วันนี้ช่าง
ตะปงตะปูออกหมดแล้วใช่ไหม
ทางนี้น่าจะออกเลย
อืม
ตอนนี้ช่างไม่ได้มาทำ ตอนนี้มันหยุดวันอาทิตย์ ช่างหยุดวันอาทิตย์ บางวันก็โอนก็อาทิตย์มาทำก็มี เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ผมมาเดินตรวจตาเวรอยู่
แม่
มาท่องเที่ยว
มาก็เห่า
ตรงนี้ด้วยอันนี้
อันนี้เอา
อันนี้ใส่ โอ้ใส่ปูนละ ใส่ปูนละ ทางเดินครับตามทางเดิน
ช้าง ช้างหลวงช้าง
อ่า
ช้างหลวงช้างบ้าน
โซนหนึ่งโซนหนึ่ง
อันนี้อาป่า โอ้
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้ก็
คลิปนี้คลิปนี้
ช่วงนี้ก็แนะนำนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามา โอ้ยังมีช่างอยู่
โอ้ยยังมีช้างอยู่
ช่างโออยู่โออยู่
มีโอมีโออยู่มีโออยู่
ถ่ายรูปไป
อุ้ยช้างช้างสีแดง ว้าว สีแดงกับสี
ช้างใส่แว่นด้วย
สีฟ้า <laughs> ช้างใส่แว่นกับช้าง
ช้างใส่แว่น มีช้างปีนป่ายอะไร
ช้างปีนป่ายช้างติดนอนตีลังกา ไหนไหน
อันนี้ก็จะเทพื้นเททางเดิน
ไหนยังยัง
เททางเดินตัวนี้
ไป
ก็คนพิการก็สามารถใช้วีลแชร์ เข้ามาข้างในได้นะ
นี่ก็จะมืดมืด หุยมีช้างอีกแล้ว
การก่อสร้าง
มีหินด้วย
เป็นปลอม เดี๋ยวจะพาไปดูไดโนเสาร์ด้วย
พรุ่งนี้หวยออกพรุ่งนี้หวยออก
มีหวยออกใช่ไหม
ใช่
วันที่หนึ่ง อันนี้ก็
โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ ความสุขของช้าง
เหยียบได้ยัง
เหยียบได้ยัง
เหยียบได้แล้ว
ได้แล้ว แต่เราอย่าเหยียบดีกว่า
ไม่มีหรอก
ใช่ไหม
เดี๋ยว โอเคแข็งนะ
ได้ไหม แข็งหรือเปล่า
ได้ เป็นสวนหย่อมข้างในศาลา
นี่ก็จะเป็นสวนหย่อม
สวนชา
อืมต้นไม้ โอ้ อ่ะอ่ะ ได้ยังเนี่ยไม่ใช่เหมือนมันยุบยุบนะ ใช่ไหม อ่ะ โอ้ย อ่ะอุ้ยเชื่อ
ไม่เป็นไร
เออ
หยุดได้
ฮะ
หยุดได้ หยุดนาทีละ
ฮะ
หยุดได้หนึ่งพอ
อ่ะอ่ะอ่ะ อุ้ย อันนี้อันนี้เทแล้วใช่ไหม
ทางนี้ยังไม่แห้งนะ
อันนี้ยังใช่ไหมอุ้ย อุ้ย
อืมอืม
ว้าวว้าวว้าว แห้งแล้วมั้งตรงนี้
แห้งแล้ว อืม
อ้าวอันนี้โซนอะไรโซนอะไรตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่ครับ นี่เป็นโซน
นี่เป็นโซนอะไรเอ่ย
ไดโนเสาร์มาถ่ายรูปไดโนเสาร์
ว้าวอุ้ยไดโนเสาร์ อุ้ย
เอ้า เฮ้ย ไดโนเสาร์ นี่ไดโนเสาร์
โอ้ยไดโนเสาร์ เหมือนเสมือนจริงใช่ไหม
ถ่ายภาพนิ่งนะ นอนเลย โซนนี้เป็นโซน โซนไดโนเสาร์
อธิบายในโซนอะไรอันนี้โซนอะไร
ไดโนเสาร์
ว้าย
โอ้ตา
มีเขี้ยวด้วยไหม
ตา อืม โทรศัพท์มีปัญหา
ฮะฮะไหนอุ้ย
ข้างหลังมาดู นี่ครับอืมมีต้นปาล์มตรง
โอ้
อืมอืม ไป ต่อ
ขนาดตอนกลางคืน สวยขนาดนี้
เดี๋ยวเที่ยวมาตกใจเลย ไป ไปทาง
กลางคืนสวยขนาดนี้แล้วตอนเช้าจะขนาดไหน
โอ้ยเลือดมือ
ไปได้ไหม เข้าได้เลยวะ
เป็นนิทรรศการ
โอ้ย โอ้
ห้องนี้เป็นห้อง จากสี่งาสู่สองงาเป็น สามมิติ ฉายโปรเจคเตอร์สามมิตินะ ฉายในห้องนี้
จากกี่งานนะ
ตรวจเวรห้องโอเคปะ ดีดีมีแฮง ประตูนี้ลองก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ทดสอบแล้วครับดี ได้ดูแล้วสามมิติเป็นเป็น เป็นฉายสามมิติ
ว่ะ
ภาพเนี่ยห้องนี้
ดูตอนไหน ดูตอนไหน
เขาลองแล้วเขาลองเปิดแล้ว
ลองเปิดทิศนี้นะ
ปิดที่แล้ว
บ่
ตอนนี้ยังยังไม่แห้ง โอเคอยู่ ออกจากอาคารครับผม อาคาร ตอนนี้ลุงยามเขาจะ เดิน ดูตลอดครับ ลุงรปภสองสองท่านสองคน จะเดินตรวจตราตลอด เดินถ่ายไม่ได้เพราะว่ายัง มีเหล็กเส้นอยู่อันตรายจะไปสะดุด เหล็กเส้น ไฟเม็ด นะออกไป มันหยุดแล้ว บ้านหลังนี้สวยห้องนี้ ห้องนี้สวยห้องนี้ถ้ามาก็เข้าห้องนี้ก่อนแหละ ข้างในสวยมาก
เข้าห้องนี้ใช่ไหม
อ่าห้องโซนหนึ่งนะ โซนหนึ่งจะสวย
ช้างหลวงช้างบ้าน
อ่าโอเคปะ
โอเค
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศกลางคืน เคยเห็นแต่กลางวันครับ วันนี้เก็บ
วังเวง
ภาพคลิปกลางคืนให้ชม รอที่ไหนหรือเปล่าเนาะรถไฟไหนเตียงให้
หืม
เตียงให้ อ่า
อ่ามาแล้วมาแล้ว
รอแล้ว
ลุงยามสองท่านรอเราแล้ว
ก็จะ ถ่ายรูป กับลุงรปภ ครับ สะท้อนแสงเลยครับ ถ้ามากลางคืนก็จะเห็น ทั้งสองท่านนะครับ แปลกๆรถมา ต้องดูก่อนตรวจตา นี่จะได้มาก
รายงานต่อ
โอเคหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ก็ดูงานต่อ
อ่าไปแล้ว ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปโอ้
ตรวจงานส่งลูกพี่ต่อ ลุงรปภก็ส่งส่งลูกพี่ต่อ โอเคแล้วเราก็ไปที่สำนักงาน
ไป
ไปไปที่ลานแสดง
ไปต่อเลยจ้า
ที่ลานแสดงที่ลานแสดง ลานแสดงช้าง แก้ว
การกล้วย
ลานแสดงของเรา
น้ำแสดงช้าง
นี่ก็ได้ทางนี้ก่อนได้หญ้าข้างหน้าละ ได้ฝั่งนี้มาแล้ว นู่นแล้วเสร็จหนึ่งข้างแล้วเดี๋ยวรอพรุ่งนี้อีก ข้างหนึ่ง จำล็อกยัง
เออ สะดุด นี่ ปุ๊บ ไป
มา มันมีไดตรงนี้ ถึงนู่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปนู่นต่อ
ปลูกอะไรตรงนี้
ไม่ได้ปลูกได้ให้มันเกณฑ์เฉยๆ
อุ้ย
นาน
หญ้าเนาะสวยไหม
เนี่ยมันก็สวยอยู่
อุ้ยทำไมไม่เอาเอากล้องไว้วะ ไว้ให้วัว
นี่ก็ได้ทิ้งแล้ว
เนาะ เอา ได้หญ้าไว้ทำไมไม่ใส่ถุงเอาไปให้
มันจะมียากนะ
ควายจ้าควายกินได้อยู่
มันมีลิ้นมันไม่กินหรอกมันเอาเกียบ
กิน
ทีนี้เราทิ้งน้ำใส่
อุ้ย แต่ อืม
ไปแล้วก็ไปที่นู่นอีกสำนักงานต่อ สำนักงาน เห่าทำไม
โอ้โห
ทองใบ ไลฟ์สดอยู่ทองใบ
น่าจะไลฟ์สด
ทองใบไลฟ์สด
ลงไปไลฟ์สด
แชมป์ก็มานอนเนี่ยแชมป์นอน
หืม
แชมป์นอนอยู่นี่ นอนในห้อง
นะ
แชมป์นอนในห้อง
ใช่ ไปกงไหนบ่
อืม
วัดแอร์ได้ไอ
มืดก่อน มาตรงนี้เปิดไฟไว้ เปิดไฟไว้ตรงนี้นะครับ ลานแสดงเต่า ลานแสดงเต่าโบราณ
เออ อุ้ยอุ้ย
แสดงเต่า
ล้างแล้วไปไปตรงนั้น
นอกไทยให้ มีรถสองคันยังอยู่
โอ้
งั้นมาทำไมยังไม่ได้เอาข้าวมากินเลย ยังไม่ได้เอาข้าวมาให้วันนี้ไม่มีข้าวกินเลย ให้มาหาข้าว
อืม
เข้าเวรส่งเวรเสร็จแล้วก็กินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็มานอน นอนเวรนอนในห้องนะห้องสำนักงาน ว่าเครื่องใช้ต่างๆอยู่ห้องสำนักงานเยอะ ต้องนอนนะครับผม แล้วก็ลุงรปภก็จะแวะมาเรื่อยๆ ปิดหน้าต่างก่อนให้ลืมปิดหน้าต่าง โอเคครับผมตอนนี้ก็ เสร็จภารกิจเรียบร้อย ถ่ายรูปส่งเวรนะครับแล้วก็ มานอน นะครับมานอน นอนเวร ครับเนี่ยเป็นบรรยากาศในช่วงตอนเย็นครับผมช่วงกลางคืนนะครับช่วงดึกๆกลางคืนนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ นะครับถ้าเข้ามาในช่วงกลางคืนก็จะเห็น ลุงรปภก่อนอันดับแรกนะครับถ้าเข้าไป ในโครงการครับจะเห็นลุงรปภโบกรถก่อนแหละ แต่ วัน อาทิตย์ แกน่าจะคุ้นละเพราะแก รู้แล้วว่ารถเสียงรถของนายก็เลย ไม่ได้ไม่ได้ออกมาถ้าเป็นรถคันอื่นก็ต้องโบกนะครับเอาละเดี๋ยวเรา ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับผมกับบรรยากาศช่วงดึกๆครับที่โครงการของเรานะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับมีอะไรก็กดให้หมดเลยครับกดไป <laughs> นะครับเป็นกำลังใจครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ จุงกะจุงกะปิดทองพัมพัมพัม